รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดยองค์การบริหารส่วนจังหวัดเจียงใหม่
สวัสดีเจ้า ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการเล่าเรื่องล้านนาเจ้า ซึ่งเป็นประจำนะเจ้าตามรายการเฮานำเสนอคุณผู้ชมในเรื่องของศิลปะวัฒนธรรมความเป็นล้านนา ซึ่งก็เป็นมรดกตกทอดที่ได้สืบทอดมาจากบรรพบุรุษหลายชั่วอายุคนเจ้า และวันนี้ก็เช่นเคยเจ้าก็มีเรื่องราวตำนานเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ของเมืองเจียงใหม่ที่เกี่ยวข้องกับศาสนามาฝากคุณผู้ชมทั้งรายการเลยนะเจ้า แต่ละช่วงจะมีอย่างพ้องไปชมตัวอย่างกันเลยเจ้า รับชมตัวอย่างกันเรียบร้อยแล้วนะเจ้า อย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องไปไหนในช่วงหน้าในช่วงตามรอยธรรม รับชมกันเลยเจ้า
สนับสนุนโดยองค์การบริหารส่วนจังหวัดเจียงใหม่
ในสมัยพญามังลายได้ทรงสร้างวัดอินทขีฬสะดือเมืองขึ้นเพื่อเป็นที่ประดิษฐานของเสาหลักเมืองหรือเสาอินทขีฬซึ่งตามตำนานพื้นเมืองเหนือได้กล่าวถึงการบูชาเสาอินทขีฬไว้ว่า พระอินทร์ได้ประทานให้ลัวในสมัยการสร้างเวียงนพบุรีก่อนสร้างเมืองเจียงใหม่พญามังลายได้มาสำรวจพื้นที่บริเวณเมืองนพบุรีร้างได้พบซากเสาอินทขีฬและรูปกุมภัณฑ์ณที่กลางเมืองนั้นจึงมีบัญชาแต่งเครื่องบรรณาการไปหาพญาลัวบนดอยสุเทพพญาลัวจึงแนะนำว่าหากเจ้าพญามังรายจะสร้างเมืองขึ้นใหม่ฮืออยู่เย็นเป็นสุขก็ฮือบูชากุมภัณฑ์และเสาอินทขีฬเมื่อพญามังรายสร้างเมืองนพบุรีศรีนครพิงค์เจียงใหม่แล้วจึงโปรดให้ยกรูปกุมภัณฑ์และเสาอินทขีฬที่ประดิษฐานในบริเวณสะดือเมืองขึ้นมาเพื่อคนได้สักการะกราบไหว้ตามคำแนะนำของพญาลัว ต่อมาจึงได้สร้างวัดขึ้นชื่อวัดอินทขีฬแต่เนื่องจากวัดนี้ตั้งอยู่บริเวณสะดือเมืองเจ้าบ้านจึงฮ้องกันว่าวัดสะดือเมืองเจ้า
วัดอินทขิลสะดือเมืองนั้น อันที่จริงเดิมนามทีก็คือวัดอินทขิล วัดอินทขิลสะดือเมืองนี้ อยู่ใจกลางเมืองเชียงใหม่ ผู้คนหรือคนเฒ่าคนแก่เพิ่นก็จะฮ้องว่าวัดสะดือเมืองนั่นเอง การได้บูรณะฟื้นฟูวัดอินทขิลหรือว่าวัดสะดือเมืองแห่งนี้ จึงเป็นจุดสำคัญเพราะว่าเป็นวัดที่พญามังรายได้สร้างขึ้นเป็นวัดที่กษัตริย์ได้สร้างขึ้น และอยู่ใจกลางเมืองเชียงใหม่นั่นเอง เพราะฉะนั้น จึงมีคุณค่าในทาง พระพุทธศาสนาและ ก็ได้เริ่มกันบูรณะฟื้นฟูขึ้นมาตั้งแต่ปี 2548 เสาหลักเมืองนั้นคุณโยม แต่ก่อนอยู่ที่วัดเท่านี้แต่ปรากฏว่าพอหลังจากนั้น พระเจ้ากาวิละผู้ครองนครเชียงใหม่องค์ต่อมา ได้ทำการย้ายเสาอินทขิลหรือว่าเสาหลักเมืองนั้นไปไว้ที่วัดเจดีย์หลวงเนื่องจากว่าวัดอินทขิลนี้ได้ร้างไป เป็นระยะเวลาอยู่200 กว่าปีแล้ว
ในตลอดรัชสมัยของพระมหากษัตริย์แห่งราชวงศ์มังราย วัดสะดือเมืองได้เจริญรุ่งเรืองขึ้นตามลำดับ ก่อนที่จะเป็นวัดร้างภายหลังล้านนาถูกพม่าเข้าปกครอง จนถึงปีพุทธศักราช 2343 พระเจ้ากาวิละปฐมกษัตริย์แห่งราชวงศ์เจ้าเจ็ดตน เจ้าผู้ครองนครเจียงใหม่องค์แรก ได้ขับไล่พม่าออกจากดินแดนล้านนา และได้ฟื้นฟูเมืองเจียงใหม่ขึ้น ได้ย้ายเสาอินทขีลจากวัดอินทขีลมาประดิษฐานอยู่ณวัดเจดีย์หลวง พร้อมกับบูรณะฟื้นฟูวัดอินทขีลโดยได้สร้างวิหารคร่อมฐานเดิม อัญเชิญพระอุ่นเมืองหลวงพ่อขาวมาประดิษฐานเป็นพระประธานในวิหารวัดอินทขีล
หลวงพ่อขาวเจ้ามีชื่อหอมชื่อหนึ่งก็คือหลวงพ่ออุ่นเมืองเจ้า ซึ่งก็เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่คู่กับวัดอินทขิลนั้นมาอย่างช้านานนะเจ้า หากคุณผู้ชมท่านใดที่ผ่านมาดังนี้ ก็จะเห็นหลวงพ่อขาวและวิหารนั้นนะเจ้าตั้งแต่งานมองเห็นได้อย่างชัดเจนเจ้า
องค์หลวงพ่อขาว ซึ่งเป็นพระพุทธรูปที่สำคัญของเวียงเชียงใหม่ ญาติโยมหลายท่านเคยได้มากราบไหว้สักการะบูชาองค์หลวงพ่อขาว ซึ่งญาติโยมทั้งหลาย องค์หลวงพ่อขาวนี้ตั้งอยู่ใจกลางเวียงเชียงใหม่ในวิหารไม้หลังนี้หลังเดิมหลังล้านนาแห่งนี้ ญาติโยมทั้งหลายจะสังเกตได้จากภาพว่า องค์หลวงพ่อขาวนั้น ที่มีใบหน้ายิ้มแย้มแจ่มใสอิ่มเอิบ พร้อมไปด้วยความเมตตา แต่นี้องค์เจดีย์ของวัดสะดือเมืองแห่งนี้เป็นทรงได้แปดเหลี่ยม บางตำราก็บอกว่าเจดีย์แปดเหลี่ยมองค์นี้ เป็นเจดีย์ที่พญามังรายได้ว่าหมายเมืองเอาไว้ว่าข้าพเจ้าจะเอาตรงนี้เป็นสายดึงเมืองก็แปลว่าเอาเป็นที่ตั้งปักหลักไว้ว่าตรงนี้เป็นใจกลางเวียงเจียงใหม่นั่นเอง แต่บางตำหาก็บอกว่าที่พระพญามังราย ต้องอสนียบาต ก็คือถูกฟ้าผ่า ลูกเปิ้ลก็คือ พระราชโอรสได้นำพระอัฐิของพญามังรายมา บรรจุไว้ที่พระธาตุตรงนี้องค์หลวงพ่อขาวก็ดี พระธาตุทรงแปดเหลี่ยมของวัดอินทขิลสะดือเมืองนี้ก็ดี เป็นใจกลางเวียงเจียงใหม่เป็นที่สร้างมาตั้งแต่ดั้งเดิมตั้งแต่บรรพบุรุษทั้งหลายได้สร้างไว้แล้วเฮาในฐานะที่เป็นคนอนุชนรุ่นหลังนั้นควรจะได้มากราบไหว้สักการะบูชาองค์หลวงพ่อขาวอยู่ใจกลางเวียงเจียงใหม่เฮาได้มากราบไหว้สักการะบูชาแล้วขอพรองค์หลวงพ่อขาวกราบนมัสการพระธาตุแล้วจะได้มีกำลังจิตกำลังใจในการที่จะประกอบธุรกิจการงานใดที่คุณโยมมุ่งหวังเอาไว้เพื่อได้สำเร็จดังความมุ่งมั่นปรารถนา
ด้วยกาลเวลาที่ล่วงเลยมาวัดอินทขิลแห่งนี้นะเจ้าก็มีประวัติศาสตร์อันยาวนานที่มีความเกี่ยวเนื่องนะเกี่ยวข้องกับการสร้างเมืองเจียงใหม่เจ้าผู้ชมสามารถที่จะเข้ามาสัมผัสความงามของวัดนี้ได้เลยนะเจ้าในช่วงหน้าเจ้าก็มีเรื่องราวเกี่ยวกับวัฒนธรรมความเป็นล้านนามาฝากคุณผู้ชมในช่วงวิถีคนเมืองเจ้า
สนับสนุนโดยองค์การบริหารส่วนจังหวัดเจียงใหม่
และวันนี้นะเจ้าตุกกับปาคุณผู้ชมมาที่หอศิลปะวัฒนธรรมเมืองเจียงใหม่เจ้าวันนี้เปิ้ลมีการจัดงานในเรื่องของเสวนาเรื่องของดาบเมืองจิตวิญญาณล้านนานะเจ้าเดี๋ยวปาคุณผู้ชมนะไปชมในงานว่ามีอย่างน่าสนใจพ่องเจ้าไปกันเลยเจ้า เจ้าตอนนี้นะเจ้าก็เข้ามาสู่ช่วงวิถีคนเมืองเจ้าและตอนนี้นะเจ้าตู่ก็มาอยู่ที่หอศิลปวัฒนธรรมเมืองเจียงใหม่เจ้านี่ก็มีการจัดงานเรื่องของดาบเมืองจิตวิญญาณล้านนาเจ้านี่ตู่ก็อยู่กับท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์นะเจ้าวิลักษณ์ศรีปาซางเจ้า
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
อาจารย์เจ้าในงานนี้นะเจ้าที่จัดขึ้นนะเพื่ออย่างเจ้า วัตถุประสงค์ของงาน
งานนี้ชื่อว่าดาบเมืองจิตวิญญาณล้านนาลักแต้ก็คือว่าเราจะเอาดาบเนี่ยมันเป็น
เจ้า
ขัวแก้วสะพานขวัญเชื่อมคนระหว่างหลายวัฒนธรรมที่ฮักซอบในสิ่งเดียวกัน
เจ้า
ก็คือเรื่องดาบนะครับ
เจ้า
มาอู้เอ่ยกันเรื่องดาบนะครับ แล้วก็ความเป็นมาของดาบเมือง ซึ่งมันเป็นวัฒนธรรมหนึ่ง ของล้านนานะครับ วันนี้ก็จะเข้าเลิกเข้าเดิกเกี่ยวกับเรื่องดาบความเป็นมาของดาบครับ
อาจารย์เจ้าหัวข้อที่อาจารย์เสวนามีอย่างพ่องเจ้า
หัวข้อในการเสวนาวันนี้นะครับ สิ่งแรกก็คืออู้ถึงเรื่องดาบเมืองที่ไปปรากฏที่ภาคใต้นะครับ
เจ้า
อันนี้สำคัญมากเลยก็คือว่ามีคนโตย พงศาวดารไปแล้วก็มาปะดาบเมืองที่ปรากฏตามพงศาวดารนี่เป็นประเด็นแรกประเด็นต่อมาก็คือ
เจ้า
ดาบเก่าถ้าเฮาบ่มีแล้วเนี่ยแต่ว่าเฮาแค่ได้ดาบ ใหม่เนี่ยมันมีวิธีการสร้างสรรค์จะใดนะครับ ประเด็นที่3ซึ่งวิทยากรเนี่ยจะอู้เอ่ยก็คือเกี่ยวกับเรื่อง ป้อครู
เจ้า
นะเจิงดาบในล้านนาท่านสำคัญนะครับ แล้วส่วน ประเด็นสุดท้ายก็คือ ดาบซึ่งเป็นดาบฟ้อนนั่นน่ะเฮาจะเอามาเป็นดาบฮบได้ก่อ คือเอามาฟันกันแต่ได้ก่อ วันนี้นะครับ เป็นการไขปริศนาที่เฮาฝังใจมาเมินนะครับ
เดี๋ยวเราจะไปเข้าไปดูในงานว่ามีอย่างพ่องเจ้า
วันนี้ท่านจะมาพูดถึงพ่อครูเชิงดาบในล้านนา
เริ่มสนใจเรื่องดาบก็ประมาณสัก3-4 ปีที่แล้วอะครับก็เก็บไว้3-4 เล่ม ครับแค่นั้นนะครับ
ทำไมถึงชอบสะสมดาบครับเห็นคุณค่าหรือเห็นอะไรในตัวดาบอะพี่
ผมว่า มันดาบล้านนามีความหลากหลายแต่ดูแล้วยังไม่มีใคร สรุปเข้าไปลึกๆจริงๆอะรู้สึกมันจะปนกันหมด หาข้อมูลที่ชัดๆไม่ค่อยมีครับ ครับก็เลยพยายามเข้ามาดูแต่ก็ยังไม่ค่อยรู้ลึกเท่าไหร่ครับผม
แล้วพี่ว่าคุณค่าของตัวดาบจริงๆเนี่ยมันอยู่ตรงไหนครับพี่
ผมกำลังผมความคิดผมคิดว่า คุณค่ามันอยู่ที่ว่าถ้าเราเรียนและเราศึกษามันจะสืบค้นย้อนกลับไปหาอะไรหลายๆอย่าง ดาบเล่มหนึ่งเนี่ยมันย้อนกลับไปหาถึง ท้องถิ่นถึงวัฒนธรรมถึงรากเหง้าของหลายๆหลายๆสายนะ อย่างสมมุติว่าถ้าเราคิดว่าดาบเมืองจริงๆอ่ะมันอาจจะไม่ใช่เฉพาะเชียงใหม่ไง ดาบเมืองมันอาจจะเชียงตุงอาจจะเงี้ยวอาจจะยองอะไรเยอะแยะครับ
เห็นว่าเปิ่นจัดงานเกี่ยวกับ ดาบหรือว่าอาวุธของล้านนาเพราะว่าปกติบ่ค่อยมีใครจัดครับและการจัดงานมันก็เป็นการแบบเหมือนสืบต่อลมหายใจของแผ่นดินเนาะแล้วก็เป็นการทำให้คนเห็นว่า สมัยแต่ก่อนเนี่ยดาบเนี่ยมันเป็นสิ่งที่สร้างบ้านสร้างเมืองนั่นผมฮู้ข่าวผมก็เลยว่าอย่างน้อยเรามาร่วมงานถึงแม้เราบ่ได้มีบทบาทอย่างแต่ว่าการมาร่วมงานก็เหมือนว่าเราได้ช่วยสืบต่อชาติครับ <laughs> ครับ สิ่งที่ผมชื่นชอบในดาบก็คือเรื่องจิตวิญญาณครับ คือ ดาบเนี่ยมันคืออาวุธแต่อาวุธเนี่ยมันก็คือสองคม การที่เราชอบดาบเนี่ยมันใจว่าเราชอบและก็เรามีจิตใจฮึกเหิมที่จะเอาดาบไปใจทำลายไงแต่ว่าเราต้องเรียนรู้ในการที่เราจะสยบดาบก็คือว่าเราต้องสยบจิตใจข้างในเราครับคือมีความจุ่มเย็นคือแบบว่ามีความแบบกระหายที่ว่าจะต้องไปเข็นฆ่าอย่างกันนี่ครับอย่างการเรียนที่ครูทรงชัยเพิ่นสอนเนี่ยนะครับก็คือนักดาบดีๆเนี่ยมันจะเรียนเพื่อเก่งเรียนเพื่อไปเป็นนักเลงหรือว่าไปตีหัวใครหรือว่าไปอย่างแต่เราต้องเรียนเพื่อปกป้องบ้านเมือง ปกป้องคนที่เราฮักและก็ต้องพัฒนาจิตของเราครับ ครับ
หลังจากการสัมมนาในห้องประชุมเสร็จสิ้นลงก็ได้มีพิธีที่หาดูได้ยากและมามีใครได้เคยหันที่ไหนมาก่อนเจ้าก็คือพิธีอัญเชิญพระอุปคุตซึ่งมีจ้างฟ้อนนำขบวนในขบวนประกอบด้วยพระอุปคุตมีผู้อัญเชิญมีดครูหลวงขันดอกไหว้สาและของวิเศษประกอบด้วยเครื่องพลีกรรม หลังจากนั้นก็ได้มีการแสดงจากครูดาบหลายท่านที่ออกมาไล่ลำเพลงดาบอย่างสวยงามแต่ก็มีความเข้มแข็งด้วยท่วงท่าที่ดุดันนี่เป็นวัฒนธรรมอันทรงคุณค่าของล้านนาแห่งอย่างหนึ่ง ในวันนั้นได้รับความสนใจจากผู้เข้าร่วมงานและนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและต่างชาติที่เข้ามาที่หอศิลปวัฒนธรรมเมืองเจียงใหม่ในวันงานเจ้า
งานในวันนี้นะเจ้าที่ตู่ปาคุณผู้ชมมาในวันนี้นะเจ้าก็เป็นเรื่องของการอนุรักษ์วัฒนธรรมความเป็นล้านนา แม้ว่าจะเป็นเรื่องของดาบแต่ก็มีผลทางตรงและก็ทางอ้อมนะเจ้า แม้ว่ากับเวลานี้จะเปลี่ยนแปลงไปเฮานะเป็นคนรุ่นหลังก็ได้เพียงแต่ว่าชื่นชม แล้วก็ร่วมกันอนุรักษ์ให้คงอยู่สืบต่อไปเจ้า ในช่วงหน้าเจ้าก็มีข่าวสารจากองค์การบริหารส่วนเจียงใหม่มาฝากคุณผู้ชมเจ้า แล้วก็มีสาระดีๆมาฝากคุณผู้ชมในช่วงฝากธรรมเจ้า
ข่าวจากองค์การบริหารส่วนจังหวัดเจียงใหม่เจ้า เมื่อวันที่ 3 สิงหาคม 2554 ที่ผ่านมา องค์การบริหารส่วนจังหวัดเจียงใหม่ พร้อมด้วยท่านนายกบุญเลิศ บุรณุปกรณ์ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเจียงใหม่ และคณะองค์การบริหารส่วนจังหวัดเจียงใหม่ ได้เดินทางช่วยเหลือเยี่ยมเยียน และแจกถุงยังชีพ แก่ผู้ประสบภัยน้ำท่วม ในเขตอำเภอดอยสะเก็ด อำเภอสันทราย อำเภอแม่ริม และอำเภอสันกำแพงจังหวัดเจียงใหม่ที่ได้รับความเดือดร้อน ซึ่งมีเจ้าบ้านที่ได้รับความเดือดร้อนมารอให้ความช่วยเหลือ ซึ่งทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดเจียงใหม่ได้ร่วมกันจัดเตรียมถุงยังชีพกันอย่างเร่งด่วน เพื่อให้ถึงมือประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนอย่างรวดเร็ว และทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดเจียงใหม่ได้ประชุมหารือเพื่อวางมาตรการแก้ไขปัญหาน้ำท่วมในเขตพื้นที่ดังกล่าวต่อไปเจ้า สนับสนุนโดยองค์การบริหารส่วนจังหวัดเจียงใหม่
ในช่วงฟังธรรมวันนี้นะเจ้าก็ได้รับความเมตตาจากพระมหาดร.อาทิตย์ อาทิปัญโยเจ้าจะมาฝากธรรมคุณผู้ชมในหัวข้อในเรื่องของพระคุณของแม่เจ้านมัสการเจ้า
เจริญพร ก็ในช่วงนี้ก็อาตมาภาพก็อยากจะฝากหัวข้อธรรมเป็นคติธรรมในเรื่องของวันแม่ พระพุทธเจ้าท่านเปรียบไว้ว่า ถ้าบุคคลไหนที่มีกำลังแห่งกำลังใหญ่ สามารถเอาพ่อเอาแม่หรือพระคุณแม่เนี่ยเอาแม่ไปวางไว้บนบ่าของตัวเอง เพื่อเปิ้นได้กินเพื่อเปิ้นได้ทายเพื่อเปิ้นได้นั่งอยู่ที่หั่น เขาก็บ่สามารถที่จะทดแทนบุญคุณ ของค่าน้ำนมของแม่ได้เพราะฉะนั้นญาติโยมพุทธบริษัททั้งหลาย คำแรกที่ลูกเกิดมาก็ได้ยินก็คือคำว่าแม่ คำหน้าแรกที่ลูกเกิดออกมา ก็จะต้องหันนั่นก็คือหน้าของแม่ และเสียงแรกของลูกที่ได้ยิน ในการปลอบและในการฮ้องก็คือเสียงของแม่นั่นเองเพราะฉะนั้น ในวันแม่แห่งชาตินี้จึงฝากให้กับญาติโยมทั้งหลายได้ร่วมกันได้กตัญญูรู้คุณของพ่อของแม่ ในวันแม่นี้อาตมาภาพจะฝากให้ญาติโยมทั้งหลายในฐานะที่เขาเป็นลูก จะสร้างคุณงามความดีและทำคุณงามความดีอันอย่างให้กับแม่พ่อง ตั้งใจตั้งกายตั้งวาจาให้ตรงไปกราบไหว้ สักการะบูชาแม่ซึ่งเป็นผู้มีบังเกิดเกล้าเป็นบุพการีชนที่เราควรจะเคารพนับถือ ขอให้ลูกได้นำดอกไม้ไปสักการะบูชาไปขอโทษ แม่อาจจะได้พูดพร่ำเกินหรืออาจจะพูดคำบดีบางงามต่อแม่ทำให้แม่ได้เสียใจก็ให้ลูกไปสุมาอภัยและกราบไหว้อาตมาภาพเชื่อมั่นว่าแม่นั้นจะเป็นคนที่ให้อภัยกับลูกได้เสมอจึงขอเจริญพร
เด็กๆวัยรุ่นนะเจ้าในปัจจุบันนี้นะเจ้าทำตัวให้พ่อแม่ต้องร้องไห้อันนี้ถือว่าเป็นบาปแค่ไหนเจ้า
เด็กวัยรุ่นสมัยนี้ เป็นคนที่เท้าอู้ไปแล้วคือจะต้องเคารพนับถือพ่อแม่แต่ทีนี้ว่ามีบางครอบครัวมีบางคนเฉยๆ ที่ทำให้พ่อแม่ได้เสียน้ำตานั้น จะถามว่าจะเป็นบาปนักแค่ไหนนั้นในต่างพระพุทธศาสนานั้นเปรียบ แม่หรือ พ่อนั้นเป็นพระอรหันต์ของลูกเพราะฉะนั้น เพิ่นบอกว่าถ้าเฮาทำให้แม่ ได้ร้องไห้หรือว่าเสียน้ำตาคราใดนั้นก็เหมือนกับว่าทำให้พระอรหันต์นั้นได้ร้องไห้ ก็หมายความว่าโทษนั้นนะที่จริงในตามพระพุทธศาสนาเพิ่นบอกว่าเป็นอนันตริยกรรม ก็คือเป็นโทษนักเลย ก็คือว่าเป็นโทษถ้าจะเปรียบก็เหมือนว่าถ้าตัดสินไปก็คือประหารชีวิตนั่นเองเพราะฉะนั้น เขาจะในที่นี้ถามว่า จะเป็นบาปนักแค่ไหนก็อยู่ที่แต่เจตนาของโลก เพราะฉะนั้นทำให้ดีที่สุดว่า ไม่อยากจะให้ โยคุณพ่อคุณแม่ก็ตามได้เสียน้ำตากับเฮาสิ่งใดก็ตามถ้าเฮาได้ทำให้เปิ้นได้เสียน้ำตาแล้วเฮาก็จะเป็นตุ๊กตังใจ ตุ๊กตังใจนั้นสำคัญที่สุดคือ ในตามพุทธศาสนาเปิ้นบอกว่า ถ้าเฮาทำแล้วให้เปิ้นได้เสียน้ำตา จะทำให้เฮานั้นจะประกอบกิจการงานใดก็จะบัเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าเพราะว่าทำให้บุพการีชนหรือพระอรหันต์ได้เสียน้ำตาก็ขอให้เฮาทั้งหลายได้หลีกเลี่ยงทำให้ แม่ ได้มีแต่ความสุขความเจริญขอให้หลีกเลี่ยงทำให้แม่ได้ เสียน้ำตา ขอให้เฮาทั้งหลายจงตั้งมั่นว่าแม่นั้นคือบุคคลที่ปกป้องป้องกันภัยให้เฮาทั้งหลายได้รับความคุ้มกันภัยอันตรายทั้งหมดทั้งมวลขอเจริญพร
ลูกที่ดีนะเจ้าจะต้องปฏิบัติตัวจะใดต่อพ่อต่อแม่เจ้า
ลูกที่ดีนั้นจะต้องปฏิบัติหน้าที่ที่ดีต่อพ่อต่อแม่นั้นก็คือว่าเป็นลูกที่ดี พ่อแม่ได้ยินลูก เป็นคนที่ ตั้งใจเป็นคนที่ตั้งใจทำงานเป็นลูกที่ดีนั้นพ่อแม่จะมีความรู้สึกภูมิใจ แต่ในทางพระพุทธศาสนาจะไปลืมว่า พ่อแม่นั้นเป็นผู้ที่มีบุญคุณต่อเฮาที่บ่จะสามารถที่จะขนานับได้เพราะฉะนั้นในทางพุทธศาสนาบอกว่าในขณะที่พ่อแม่ยังมีชีวิตอยู่นั้นเฮาในฐานะที่เป็นลูกก็จะต้องดูแลเอาใจใส่ เปิ้นต้องการสิ่งใด ที่จะทำให้พ่อแม่ได้มีความสุขเขาก็สามารถสนองตอบเปิ้นได้ก็ขอฝากให้ญาติโยมทั้งหลายในฐานะที่เป็นลูกก็ขอให้ตั้งใจกตัญญูกตเวทิตาธรรมต่อพ่อต่อแม่ในขณะที่เปิ้นยังคนแต่ในขณะเดียวกันถ้าเปิ้นได้ ลาจากโลกเฮานี้ไปแล้วควรจะทำบุญอุทิศส่วนบุญกุศลไปหาพ่อหาแม่เพื่อเป็นการแสดงความกตัญญูกตเวทิตาธรรมในฐานะที่เป็นลูกที่ดีของพ่อของแม่จึงขอเจริญพร
นี่ต้องกราบนมัสการท่านนะเจ้าท่านเจ้าอาวาสวัดอินทขิลที่มาฮือข้อคิดคุณผู้ชมทางบ้านในเรื่องของคุณของพ่อแม่เจ้านมัสการเจ้า
เจริญพร
คุณผู้ชมเจ้าในช่วงหน้านะเจ้าก็มีความน่ารักนะเจ้าของละออนที่จะนำเสนอคำเมืองมาฮือคุณผู้ชมนะเจ้าในช่วงอู้กำเมืองเจ้า
สนับสนุนโดยองค์การบริหารส่วนจังหวัดเจียงใหม่
สวัสดีเจ้าช่วงอู้กำเมืองวันนี้ปะกับน้องแก้มนะเจ้า วันนี้เสนอกำว่าบินหลังตามกำนี้หมายถึงการหันหลังฮื้อมายอมอู้ตอยเจ้า อาจจะเป็นเพ่อเขาคนนั้นอาจจะโคเฮาอยู่ก็ได้นะเจ้า ถ้าเปื้อนของเฮามีอากาศจะอี้เฮาก็ควรอู้จากับเปิ้นให้เข้าใจนะเจ้า ก๋านโขดกั๋นนั้นบ่ดีเลยนะเจ้า ฮักกั๋นดีกว่านะเจ้า วันนี้ช่วงอู้กำเมืองของเฮาหมดเวลาลงแล้วนะเจ้า ปะกับน้องแก้มได้ใหม่ในครั้งหน้า วันนี้สวัสดีเจ้า
วันนี้นะเจ้ารายการเล่าเรื่องล้านนานะเจ้าก็เดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายของรายการแล้วนะเจ้า ผู้ชมท่านใดที่อยากที่จะติชมรายการของเฮา ก็สามารถที่จะติดต่อเข้ามาได้ตามรายละเอียดที่อยู่ด้านล่างหน้าจอนี้ได้เลยนะเจ้า และในครั้งต่อไปนะเจ้า รายการของเฮานั้นจะเสนอเรื่องหยังพ่องก็ติดตามชมกั๋นนะเจ้า ในครั้งต่อไปเจ้า ตางรายการของเฮานะเจ้า รวมถึงองค์การบริหารจังหวัดเจียงใหม่นะเจ้า ก็อยากจะฝากคุณผู้ชมนะเจ้า ร่วมกั๋นอนุรักษ์วัฒนธรรมความเป๋นล้านนา หื้อเขาอยู่สืบต่อไปเจ้า แล้วก็ติดตามชมนะเจ้า รายการของเฮาได้นะเจ้า ทุกวันอังคารตี้ 2 ของเดือน ตั้งแต่เวลา 4 โมง 4 โมงเกิ่ง ทาง สท. 11 แห่งนี้นะเจ้า วันนี้ตวยกับทีมงานต้องลาไปก่อนละเจ้า สวัสดีเจ้า